ครับมื้อนี้พาเด็กน้อยมาจับปู
โอ้ลุงยานปู
อ๋อจับจับคุบคุบ คุบคุบดีๆ
ไปเนาะ สิวะ
เออคุบสละ ปั๊บเออ จับไว้
เออขาแท่ง
กดนี่แห้ง ใช่ป่ะเนี่ย ฝนตกเมื่อคืนปูออกครับ นี่นี่นี่ตัวนึงนี่
ลุง
ไว้มันดีนั่นไหมออกก็น่าจับเอาดี
ๆ ลูกยานปูแท้ ลูกอย่าลงเลยอยากอาย
เออ ไอ้ในจับปูซื้อเนาะ
ไม่สิบ่
เขาเอิ้นว่าโชว์ความสามารถตัว
โชว์ความสามารถตั้งแต่เองจับปูเป็น
นี่ละหาเอา
กูได้จับเป็นมือเศร้านะครับนี่กูได้จับเป็นมือเศร้า
ไปย่างพุ่นพุ่น พุ่นพุ่น
เอ๊ะ
เดี๋ยวเร็ว
หนีไป
เดี๋ยวพุ่น <coughs> ลงไป ฝนตกเมื่อคืนครับแค่พังๆเลยน้ำนั่นนั่นนั่นทั้งนาน่ะอู้
จับลุง จับ
จับปู
ลุงมันเจ็บมันตอด
เนี่ย
มันตอด
มาได้ปะ จับ
เฮ้ยครับสมมุติถ้าย่านปู ล่อนานไว้ โตใหญ่เด้อลุง ปูหนีแพงวะ
เอา
ระวังนะ ว้า
เอาอะมือกดข้างหลังกันไหมกดลงข้างหลัง
โอ้ ยย่าน
เร็วเร็ว
โอ้ลุง แฮชแท็กลุงทรมานเด็ก
เร็วเร็วเร็วเห็นมันแล่นสิแล่นลงน้ำแล้วนี่
ลุงลุงเอาเนี่ยเอาเนี่ย เอาไม่ได้เอาไม่ได้อีหลี
จับมังสี่ตัว เขาจับปั๊บ
คนย่านปูนะ
มาเห็นบ่นั่น
ตอนเด็กหน่อยมันก็เคยตอดตอนเด็กหน่อยมันเคยตอดขึ้นมา
พูดพูดพูดทางคนตัว
สันๆแม่นบ่พ่อพ่อพ่อ พ่อพ่อ
นี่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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยใต้ของมันนี่นี่นี่ จับมาเลยดีๆคุบคุบเบิ้งแก้วนี่ล่ะ
ลูกค่ะ
คุบทั้งหลังแม่คุบกดทั้งหลังลงสิแม่ คุบกดลงอ่ะสั้นค่ากอหยาอยู่น่ะ
ลุง
คุบลงมือกดกดหลังมันไว้
โอ้
เร็วๆมือกดหลังมันไว้
อาหา เอ้าลุงเกิน เอาแนวเนี้ย
มันยากหม่องใดนี่แหม่
เฮ้ยย่านเนี่ย
ไปปูนตัวหนึ่ง
พอพอพอมันเด็ดพ่อต้มเลยสักนี้นะ
เออจับรถ ใช่ละเฮ้ยตัวหนึ่งดำๆไม่เสียลุงเห็นอยู่ป่ะ ใช่ละ พ่อมีอะไรเดี๋ยว เอาว่ามีขึ้นมา
ผมมีเหลือปะเมื่อ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับโปรดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งผมนะครับ